ต้นทุนแฝงในราคาขายสินค้าที่เราต้องจ่ายคืออะไร ทำไมเราทุกคนในฐานะผู้บริโภคยุคใหม่ จึงควรรู้เรื่องนี้ คลิปนี้หมอเจิ้นจะมาเล่าให้ฟังครับ จากประสบการณ์ที่หมอเจิ้นเป็นเจ้าของแบรนด์และคลุกคลีกับการผลิตสินค้ามาหลายปี ได้ค้นพบเจอความจริงที่น่าตกใจข้อหนึ่งนั่นก็คือ สินค้าบางชนิดโดยเฉพาะในกลุ่ม skincare และอาหารเสริม มีต้นทุนแฝงที่สูงมาก ไม่ว่าจะเป็นต้นทุนเรื่องค่าจ้างพรีเซนเตอร์ ต้นทุนในเรื่องของค่าโฆษณา หรือต้นทุนในการนำสินค้าวางขายในห้างสรรพสินค้า โดยตัวเลขรวมๆของต้นทุนแฝงเหล่านี้อาจสูงถึง 80% ของราคาขาย ที่น่าตกใจกว่าคือต้นทุนแฝงเหล่านี้มักจะตกเป็นภาระของผู้บริโภคนะครับเพื่อที่ทำให้เจ้าของสินค้ายังคงขายสินค้าได้แบบที่ยังมีกำไร จากข้อมูลโดยภาพรวมเนี่ยเราพบว่าค่าจ้างพรีเซนเตอร์เนี่ยจะมีค่าเฉลี่ยอยู่ราวๆ 20-40% นะครับจากราคาของสินค้า ส่วนสินค้าที่มีการวางขายในห้าง เจ้าของสินค้าจะต้องมีการจ่ายค่าเข้าห้าง หรือที่เราเรียกเล่นๆว่าค่าวาง shelf ที่อาจจะสูงถึง 40% หากฟังมาถึงตรงนี้ยังไม่ค่อยเข้าใจหมอเจิ้นจะยกตัวอย่างอธิบายเป็นตัวเลขง่ายๆให้ฟังนะครับ สมมุติว่าเราไปซื้อสินค้าราคา 100 บาท และสินค้าชิ้นนั้นมีค่าจ้างพรีเซนเตอร์อยู่ที่ 30% นั่นแปลว่าเราจะต้องจ่ายต้นทุนแฝงด้วยตัวของเราเองเนี่ยเป็นมูลค่าถึง 30 บาทในสินค้าชิ้นนั้น และถ้าสินค้าชิ้นนั้นวางขายในห้างมีต้นทุนแฝงค่าเข้าห้างอีก 40% เราในฐานะผู้บริโภคจะต้องแบกรับต้นทุนนี้อีก 40 บาท สรุปง่ายๆ คือสินค้าราคา 100 บาท ผู้บริโภคอย่างเราต้องเสียเงินไปแล้วถึง 70 บาท กับต้นทุนแฝงต่างๆ โดยที่ยังไม่ใช่มูลค่าของสินค้าที่แท้จริง และแน่นอนครับว่าต้นทุนที่แท้จริงของสินค้าย่อมน้อยกว่า 30 บาท เพื่อที่ทำให้เจ้าของสินค้ายังคงขายได้ โดยที่ไม่ขาดทุน นั่นจึงเป็นที่มาว่าทำไมสินค้าหลายชนิดปัจจุบันที่เคยขายในห้าง แล้วย้ายมาขายในแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยจึงมีราคาที่ลดลง เพราะว่าไม่มีต้นทุนแฝงในการเข้าห้างนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามสินค้าหลายชนิดเนี่ยก็ยังมีต้นทุนค่าจ้างพรีเซนเตอร์อยู่ดีนะครับ จากข้อมูลอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยพบว่าสินค้าออนไลน์หลายชนิดมีค่าพรีเซนเตอร์ที่เป็นต้นทุนแฝงเนี่ยสูงถึง 60% ทำให้ผู้บริโภคได้รับสินค้าที่ราคากับคุณภาพไม่ได้สอดคล้องไปด้วยกัน พูดง่าย ๆ ก็คือราคาสินค้าที่เราจ่ายไปแพงเกินกว่าคุณภาพที่ได้รับ แต่ข่าวดีคือด้วยเทคโนโลยีโซเชียลมีเดียปัจจุบันทำให้เจ้าของแบรนด์สินค้าเนี่ยสามารถสื่อสารได้อย่างใกล้ชิดโดยตรงกับผู้บริโภคทำให้ไม่จำเป็นต้องมีพรีเซนเตอร์เป็นสื่อกลาง และผู้บริโภคก็ไม่จำเป็นจะต้องจ่ายค่าต้นทุนแฝงเหล่านี้บวกไปในราคาที่เราซื้อสินค้า ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาหมอเจิ้นจึงทำคอนเทนต์ให้ความรู้และก็ไลฟ์สดเพื่ออธิบายสินค้าภายใต้แบรนด์drjern ด้วยตัวหมอเจิ้นเอง เพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่ต้องมาจ่ายค่าต้นทุนแฝงเหล่านี้นะครับเพราะหมอเจิ้นมองว่าสินค้าที่คุณภาพดีไม่จำเป็นต้องมีราคาแพง แต่ราคากับคุณภาพควรจะสมเหตุสมผลกัน เพื่อที่ทำให้เราทุกคนสามารถใช้สินค้าได้ต่อเนื่องทุกวัน เข้าสู่ปี 2025 แล้วหมอเจิ้นเชื่อว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์อย่างมากกับทุกคนนะครับ เราในฐานะผู้บริโภคยุคใหม่ ควรจะเลือกซื้อสินค้าโดยมองอย่างรอบด้าน เพื่อทำให้เม็ดเงินที่เราจ่ายไปเกิดความคุ้มค่ามากที่สุด หากชอบคอนเทนต์แบบนี้และอยากให้กำลังใจหมอเจิ้นฝากกดไลค์กดแชร์กดบันทึกหรือกดติดตามหมอเจิ้นได้ทุกช่องทางสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ